วันที่13นี่พี่น้องเด้อ13เมษายนบ้านบ่าวแดกมีบุญ ป่าป่า บ่าวแดกจัดโรงทานเนื้อซอยจุได้พี่น้องเด้อมาหาบ่าวแดกได้พี่น้องเด้อ บ่าวแดกซอยจุโรงทานซอยจุพี่น้องมา ผู้ใดเพิ่งเห็นกันมาเด้อมาจากซอยจุบ้านบ่าวแดก ที่จัดให้เต็มที่ได้พี่น้องเด้อ ซอยจุ บ่าวแดกให้ซอยจุโรงทานปีนี้ เต็มที่ไปเลย ลุย บอกบุญน้ำพี่น้องบอกบุญน้ำ มาฟังลำย่ำเว้นในพี่น้องเด้อ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทางใกล้พี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอลทุกเกียรติสุบุ้มน้อยเพียงเนาะ กะมาพบมาพอกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับ <coughs> โอ้ทำลายแตก ซอยจุพี่น้องเด้อซอยจุเนื้อแบ่งพูดบ่าวแดกเอามา500พี่น้องอันเพิ่นมาแย่งเอาไปนำคนละเครื่องอีกคนละเครื่องแต่คนละ250บาทพี่น้องเอ้า ได้หลายเติบด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะเนื้อแบ่งพูดบ้านบ่าวแดกพี่น้องเด้อมีใส่มีหยังเพิ่นให้มาเรียบร้อยเบิดพี่น้องเด้อทุกอย่างสู่แนวเนาะพี่น้องเนาะมาขั้นตอนการเฮ็ดแก้วก็ยังกับบ่เฮ็ดดอกพี่น้องเพิ่งได้มาก็สิฟ้าวเฮ็ดอยากกินข้าวน้ำหน่อยพี่น้องมาลุยกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแก้วน้ำเด้อขั้นตอนนี้อาจสิสายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งได้มาเพิ่งได้มา พี่น้องเอ้ยเอามา ได้มาพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำในเฮ็ดแก้วหน่อยพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ น้ำป่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พอนิดหน่อยเด้อน้ำป่าพี่น้องเด้อ นี่ของแถมอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ของแถมมาใส่อยู่พี่น้อง นี่ล่ะหลายคนมันถามว่า มันจังใดจังสิขมอำลำโอ้ ขออนุญาตใส่มีดใส่ผ้านั่นไหมพี่น้อง ปาดเทศแล้วพี่น้อง โอ้ยนอนลำบากลำบนเถอะเนาะ บ่เตรียมพร้อมไว้สักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังโอ้แมงวันกับวุ่นๆอยู่พี่น้องบัดนี้เอ้า มา มี <laughs> ผุ่งจวกเลยพี่น้อง ของแท้เนาะพี่น้องเนาะมันต้องจวกจากที่ธรรมดา ได้มาใหม่ๆพี่น้องเลยได้มาแล้วก็นั่นเลยมานำเลยหิวข้าวหิวน้ำสวยแล้วพี่น้อง มัน 3-4 โมงแล้วบ่เช้าแล้วบ่พี่น้อง เอาซีมันกันนะ อีกบ่ฮึ นำไปอีกกันนะพี่น้อง มี เล็บเบาแดกกับบ่มีพี่น้อง คือขวดคือมัดดีแท้ ใจเย็นพี่น้องใจเย็น โอ้เล็บเบาแดกบ่มี เอามา สายมันตรงเลงไปรวด เห็นไหมพี่น้อง ของดี ของดีๆเอาขี้มาใส่เอา ขี้ก็ขี้แซ่บขี้นัว เห็นว่าพี่น้อง แก่นอันตันดีขนาดพี่น้องแบบนี้เอา มา ลงตัว เอ๊ะ เอาอีกขนาดพี่น้องมันจะบอกขมแท้ เอาบกขมบัดนี้ก็เศร้ากินแล้วพี่น้อง ลุย อยากแล้วพี่น้อง ว่างใส่ละบัดนี้โอ้ยเนาะ สถานที่เฮ้าไหม ตับก่อนเลยขันแรก ตอนไงบ่พี่น้อง เกียกออกก่อนเสียดายมันพี่น้อง มา หวาน โอ้ยหมิ่นรัวเปล่าเดี๋ยวมันไงผลบ่ฮึ เอา ขออนุญาตท่านกินเนื้อก่อนพี่น้อง เครื่องในได้หน่อยๆพี่น้องได้ตับได้ซ้ำนั่นนะพี่น้อง เนื้อ สันอยู่ใส่เนื้อสันเนื้อ งามๆห้องอยู่ใส่ โอ้ยว่าจังไดสมพ่อว่าดอกพี่น้องเบาแดกแม่ มันขาดยังขาดยังมันลืมเติมน้ำยามันขาดยังจังว่าเบาแดกเงื้อเงื่อนแหละเนาะ ขออนุญาตบาครับพี่น้องเติมน้ำยาก่อนลืม โอ้ยว่ามันเป็นหยังเป็นหยังอยู่ละแม่นี่แม่ ลืม โอ้ยสมพ่อว่าดอกเนาะ เป็นเงื้องัก มาพี่น้องบ้านนี้ โอ้ยเบาเด็กแล้วลืมข้าว ลืมน้ำยา ตั้งให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยิบขอบกันพี่น้อง โอ้ย มันจะว่างใส่พี่น้องมันจะเห็นพี่น้องมันจะเห็นน้ำเนาะ <laughs> ยับนี้มาก่อน เห็นไหมพี่น้อง250ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อบนหน่อยเด้อ นี่ เห็นพอดีพี่น้องเห็นหอดกองเนื้อบัดนี้ เอา ได้ย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเด้อ มันเป็นเนื้อพูดเนื้อกวางนะพี่น้องเนาะ เหม็นไหม ก็ดวงไงดวงพิลึกพิลั่นแท้ แก้วกระแสบเลยนะพี่น้องเด้อลงตัว คมคนดีขนาด ลืม มันเป็นเงืองักพี่น้อง มันหิวข้าว ลืมหน้าลืมหลังไปเบิดแล้วเอาพี่น้องเด้อเตือนมือก่อนละ ดีเป็นแบ่งให้มา จัก เป็นแนวใดบุ ที่สิเข้มก็จะขมละ หิวข้าวมากแซ่บเบิดเลยพี่น้องเอ้ย วันที่13นี่พี่น้องเด้อ13เมษายนบ้านบ่าวแดกมีบุญ ป่าป่า บ่าวแดกจัดโรงทานเนื้อซอยจุได้พี่น้องเด้อมาหาบ่าวแดกได้พี่น้องเด้อ บ่าวแดกซอยจุโรงทานซอยจุพี่น้องมา ผู้ใดเพิ่งเห็นกับมาเด้อมาจากซอยจุบ้านบ่าวแดก ที่จัดให้เต็มที่ได้พี่น้องเด้อ ซอยจุ บ่าวแดกให้ซอยจุโรงทานปีนี้ เต็มที่ไปเลย ลุย บอกบุญน้ำพี่น้องบอกบุญน้ำ มาฟังลำย่ำเว้นในพี่น้องเด้อ เนี่ย250ไหม หลายเติบอยู่ตัวนี้ คุณนะ แต่ว่ามันได้แต่เนื้อพี่น้องข้างในมัน เบิด เนื้อไหมพี่น้องหวานดีขนาดไม่ไหม้ เนื้อได้เติบ ใส่ก็ได้บ้างพี่น้อง มันเน้นเนื้อมันเนี่ย ใส่ไปก่อนโยกๆไปก่อนมือ กรอบจีขนาดใสไหม ยำปลากิริวกันพี่น้อง ขี่ยังคือเก่าอยู่ สั่นกันพี่น้อง พอ มันเหนียว คือจะบ่เบิดได้เบิ่งเด้อ หลายคนว่ากระถามว่ามาหลายๆก็กินมันเบิดพี่น้องเด้อ โอ้ เบิดนี่ก็บ่เป็นคนนะพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะกินพออิ่มนี่พี่น้องเนาะ อันนี้ว่าจะเฮ็ดแนวกินแนวอื่นก็มีพี่น้องเดี๋ยวผมมีเมนูอยู่กินไปอยู่ เนื้องามๆ เนื้อเศษเนื้อหยังทุกอย่างทุกอย่าง เดี๋ยวบ่เดี๋ยวจะจัดการให้เบิ่ง พอเนาะพี่น้องอิ่มแล้ว คนเฮากินข้าวบ่เกิน15คำเลยพี่น้องเด้อผมเชื่อเลยว่าบ่เกิน15คำ แต่ว่าบางคนก็กินได้หลายอีหลีแหละเอาลุยพ่อ โอ้ยเบิด หลาย หลายดีพี่น้อง อย่าลืมด้วยสงกรานต์พี่น้องบ้านบ่าวแดกซอยจุเนื้อเอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีเนาะพี่น้องคัดกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมได้ก็ขอโทษขออภัยได้บังเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้อเดียวยังสู้กินกระถาเบิ่งได้บังเด้อมื้อนี้อิ่มก่อนพี่น้องเด้อไปกินอยู่ค่าเคียงกับพวกแห้งเลยพี่น้องกินหลายดีกินอยู่วางเพิ่นเฮ็ดเนี่ย อิ่มพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ สุดยอดอิ่มพี่น้องอิ่ม